เรื่องย่อละคร เพชรตัดเพชร ท่ามกลางความพยายามเอาตัวรอดในสังคมปากกัดตีนถีบของกรุงเทพ ยอด เด็กหนุ่ม เดินโพยบอลมาดกวน คิดการใหญ่ วางแผนเชิดเงินพนันบอล เพื่อเอาไปเป็นค่าผ่าตัดให้ยาย ที่กำลังรอการรักษา แต่แผนการถูกพวกนักเลงโต๊ะบอลจับได้ และไล่ล่า ยอดถูกซ้อมจนเจียนตาย แต่ก็รอดมาได้ เพราะฝีมือของชายชุดดำกลุ่มหนึ่ง ที่มีรอยสักรูปอีกาที่ด้านหลังคอ ยอดถูกชายพวกนั้นฉีดยาให้หมดสติ แล้วลากตัวยอดให้ไปกับพวกมัน ก่อนที่จะทำลายหลักฐานทุกอย่าง เพื่อทำให้ยอดกลายเป็นคนที่ตายไปแล้วจากโลกนี้ ชาติเด็กหนุ่มอนาคตไกลจากครอบครัวครูพละที่อบอุ่น ชาติเพิ่งจะคว้าเหรียญทองกีฬายิงปืนระดับจังหวัดมาให้พ่อกับแม่ได้ชื่นใจ แต่งานเลี้ยงฉลองอนาคตนักกีฬากลับต้องกลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อพวกทวงหนี้นอกระบบบุกมาเอาเรื่องพ่อของชาติที่ไปกู้หนี้มา พวกมันทำรุนแรงกับพ่อและแม่อย่างที่ชาติไม่ยอมให้อภัย พ่อพยายามช่วยแม่เลยถูกมันยิงตายพร้อมกับแม่ ชาติจึงตามไปล้างแค้น แต่กลับตกอยู่ในวงล้อมและเกือบจะถูกฆ่าตาย พวกชายชุดดำรอยสักอีกาที่หลังคอโผล่มา ช่วยเหลือแล้วลากตัวชาติ ที่อาการร่อแร่ใกล้ตายไปด้วย และสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาว่าชาติได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ผ่านไปไม่นาน ชาติได้รับการรักษาตัวจนอาการดีขึ้น และพบว่าตัวเองถูกควบคุมเอาไว้ที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งไร้การติดต่อจากโลกภายนอก มีการตรวจตราเข้มงวดของกลุ่มคนที่มีรอยสักอีกา ชาติไม่รู้ว่าพวกมันคือใคร รู้เพียงอย่างเดียวว่าพวกมันทุกคนล้วนมีฝีมือฉกาจ แต่ชาติก็วางแผนที่จะหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ชาติเกือบจะหนีไปขึ้นเรือได้อยู่แล้ว แต่ทว่าชาติกลับถูกยอด ซึ่งเวลานี้เป็นหนึ่งในพวกรอยสักอีกาเข้าเล่นงาน แล้วลากตัวชาติกลับไป พวกมันไว้ชีวิตชาติ และทำให้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คืออะไร เกาะร้างแห่งนี้คือค่ายฝึกมือสังหารของมาดามหลุย แห่งองค์กรพญายม องค์กรค้ายาเสพติดข้ามชาติรายใหญ่ ที่มีสมาชิกหลายประเทศทั่วโลก มาดามหลุยไม่เคยเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงให้ใครรู้ แต่มีไตร นักธุรกิจหนุ่มผู้สุขุม นุ่มลึก และร้ายกาจไม่ใช่เล่น เป็นมือขวาที่คอยรับคำสั่ง และจัดการทุกอย่างแทนมาดามหลุย กลุ่มพวกอีกาที่ชาติเห็นก็คือพวกมือสังหารที่ผ่านการฝึกมาอย่างหนัก เพื่อใช้เป็นยมทูตนำความตายไปให้กับผู้ที่พยายามขัดขวางการทำงานขององค์กรพญายม เด็กหนุ่มสาวที่ชาติเห็นบนเกาะแห่งนี้ทุกคน รวมทั้งยอด ล้วนถูกไตรจับตาเฝ้าดูแล้วพาตัวมาฝึกกันทั้งนั้น หลายคนที่ไม่ผ่านการฝึกและปฏิเสธการเป็นอีกา จะมีจุดจบด้วยการเป็นอาหารของฉลามในทะเล เพราะชีวิตของทุกคนได้ตายจากโลกที่เคยอยู่ไปแล้ว ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่รอด ทางเดียวก็คือต้องเป็นอีกายมทูตให้กับองค์กรของมาดามหลุยเท่านั้น ชาติไม่มีทางเลือกอื่นที่จะมีชีวิตรอดต่อไป และชีวิตนี้ก็ไม่เหลืออะไรให้ต้องกลับไปเป็นชาติคนเดิมอีกแล้ว ชาติจึงยอมรับการถูกฝึกให้เป็นมือสังหารร่วมกับยอด และเด็กหนุ่มสาวคนอื่นๆที่ถูกพาตัวมา ชาติได้รู้จักกับเฉินหลง เด็กหนุ่มฝีมือดีจากฮ่องกง และแองจี้ เด็กสาวลูกครึ่งอเมริกัน ที่ช่วยทำให้ชาติผ่านพ้นการฝึกอย่างหนักมาได้ จนกระทั่งการคัดเลือกอีกายมทูต เพื่อจะได้ออกไปจากเกาะมาถึง ชาติ ยอด เฉินหลงและแองจี้ กลายเป็นสี่คนสุดท้ายที่ต้องสู้กันเอง เพื่อคัดเลือกเหลือสองอีกายมทูต ชาติไม่ยอมเล่นงานเฉินหลงกับแองจี้ เพราะความเป็นเพื่อน แต่ยอดพร้อมเล่นงานทุกคน เพื่อที่จะเอาตัวรอด จะได้ออกไปจากเกาะ ยอดเกือบจะฆ่าชาติกับแองจี้ แล้วเลือกเฉินหลงมาเป็นพวก แต่มาดามหลุยก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับชื่นชมฝีมือของทั้งสี่ มาดามหลุยจึงมีคำสั่งให้ทั้งสี่ได้เป็นอีกายมทูตพร้อมกันหมด แล้วให้ไตรพาทั้งสี่ไปเริ่มทำงานตามที่ได้ฝึกมา เฉินหลงกับแองจี้ถูกมาดามหลุยเลือกให้เดินทางไปทำงานที่ฮ่องกงกับมาดาม ส่วนชาติกับยอดถูกพาตัวไปที่กรุงเทพเพื่อเริ่มต้นงานมือสังหาร ที่กรุงเทพโฉมหน้าที่ฉาบอยู่ในวงสังคมของไตร ก็คือเพลย์บอย นักธุรกิจอสังหาชื่อดัง มีตึกทำการหรูหราใหญ่โตกลางกรุง และมี connection กับข้าราชการหลายระดับ เพื่อใช้เป็นฐานฟอกเงินให้กับองค์กรพญายม ชาติกับยอดถูกปกปิดฐานะการเป็นอีกายมทูต ด้วยการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ ให้เป็นพนักงานของตึกทำการ ชีวิตภายนอกของทั้งคู่จึงเหมือนหนุ่มออฟฟิศปกติ แต่เมื่อโทรศัพท์พร้อมโค้ดลับที่ไตรส่งเข้ามือถือมาถึงยอดกับชาติ ก็พร้อมที่จะถอดเนคไทและสูทออก เพื่อจับปืนแล้วสังหารเป้าหมายตามคำสั่ง ผลงานของชาติกับยอดเป็นที่ถูกใจไตร เพราะเด็ดขาดไม่ทิ้งร่องรอย โดยเฉพาะกับยอดที่มีความเด็ดขาด ตัดสินใจได้เร็วกว่าชาติ ซึ่งยังมีความลังเลกับการสังหาร เหตุเพราะลึกๆแล้ว ชาติยังปฏิเสธการกระทำอันเหี้ยมโหด แต่จำเป็นต้องทำตามคำสั่ง เพราะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากองค์กร ถ้าไม่ทำก็ต้องตาย ไม่เหมือนกับยอดที่มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายที่ต้องการไต่เต้าขึ้นไปเป็นใหญ่อย่างไตร เพราะชีวิตที่ผ่านมาในอดีตของยอดนั้น พบเจอแต่การถูกเหยียดหยัน กำพร้าพ่อแม่ มีแต่ยายที่ลำบากเลี้ยงดู ครั้งสุดท้ายที่ยอดเอาเงินไปช่วยยายไม่ได้ ทำให้ยอดตั้งใจว่าจะไม่ยอมกลับไปเป็นไอ้ยอด ขี้หมาคนเดิมอีกเด็ดขาด ไตรมีคำสั่งสำคัญให้ยอดกับชาติไปคุ้มกันการส่งยาเสพติด โคคิโน ยาเสพติดชนิดใหม่ โดยเตือนให้ระวังการติดตามและสอดแทรกของปปส โดยเฉพาะพลตำรวจเอกเชิดศักดิ์ เจ้าฉายามือปราบดับจิต ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบงานนี้โดยตรง ยาเสพติดโคคิโน เป็นยาเสพติดชนิดใหม่ ล่าสุดที่เมื่อเสพเข้าไปแล้ว จะมีอาการเคลิบเคลิ้มอย่างรวดเร็ว และเกิดอาการหลอนทางประสาทอย่างรุนแรง ยิ่งเมื่อได้รับแรงกระตุ้นจากเสียงเพลง ที่มีท่วงทำนองร้อนแรงด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ตัวยาสำแดงฤทธิ์มากขึ้น การใช้ยาเกินขนาดจะทำให้มีอาการคลุ้มคลั่ง ฆ่ากันตาย ฆ่าตัวตาย และตายด้วยฤทธิ์ยาในที่สุด ชาติได้เห็นฤทธิ์ยานี้ด้วยตัวเอง ขณะที่กำลังช่วยคุ้มกันการส่งยาโคคิโน มันคือหายนะที่จะเกิดขึ้นกับเด็กรุ่นใหม่ที่ชาติเริ่มหวั่นใจ เมื่องานคุ้มกันสำเร็จลุล่วง ยอดกับชาติช่วยหลอกล่อตำรวจจนกลายเป็นตัวตลกสำหรับไตรจนเป็นที่พอใจ แต่ไตรเริ่มเห็นความขัดแย้งไม่ลงรอยกันของยอดกับชาติ ที่เริ่มมีการลงไม้ลงมือกันบ่อยครั้ง ไตรเกรงว่ายอดกับชาติจะหาเรื่องทำลายกันเอง จึงกักตัวยอดไว้แล้วให้ชาติเดินทางกลับก่อน แต่ระหว่างทาง ชาติถูกยอดที่หลบออกมาแล้วลอบทำร้ายจนชาติตกเหวหายไป ไตรได้รับรายงานเรื่องชาติหายตัวไป และไม่คิดว่ายอดเป็นคนทำ เพราะยอดกลบเกลื่อนร่องรอยเอาไว้ได้อย่างแนบเนียน และโยนความผิดให้แก๊งค้ายาเสพติดคู่อริเป็นคนทำ โชคดีที่ชาติไม่ตาย โซซัดโซเซออกมาจากป่า และได้รับการช่วยเหลือจากไอ้แสบ เด็กหนุ่มวัยรุ่นกวนๆในแก๊งแต่งรถซิ่งที่บังเอิญไปพบเข้า แต่เมื่อไอ้แสบถามว่าชาติเป็นใคร ชาติกลับบอกไม่ได้ว่าตัวเองชื่ออะไร ไม่ว่าจะนึกยังไงชาติก็นึกไม่ออก มีเพียงสัญชาตญาณการต่อสู้อย่างดุดัน ที่ชาติงัดออกมาใช้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อช่วยไอ้แสบจากพวกคู่อริ ไอ้แสบเริ่มสงสัยว่าชาติคือใคร และที่สำคัญ รอยสักรูปอีกาที่หลังคอชาติ ก็ทำให้ไอ้แสบกังวลว่าจะเกี่ยวข้องกับบางอย่าง ที่ไอ้แสบกำลังได้รับมอบหมายให้ตามข่าวอยู่ ไอ้แสบจึงดูแลชาติไปพร้อมกับตามดูพฤติกรรมของชาติให้มั่นใจ ในระหว่างนั้นเอง ฟิเดโร นักค้ายาเสพติดชาวคิวบา พร้อมกับเชง มือสังหารชาวจีน คนสนิทฝีมือฉกาจของฟิเดโร ได้เดินทางมาพบยอด เพื่อว่าจ้างให้ยอดหักหลังองค์กรพญายม ขโมยสูตรลับการผลิตของโคคิโน โดยค่าจ้างที่สูงมหาศาล ทำให้ยอดรับปากอย่างง่ายดาย แม้ว่าการกระทำครั้งนี้จะเป็นความลับ แต่ก็ไม่อาจเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ปปส.และไป่หลู ตำรวจสาวสวยฝีมือดีจากฮ่องกง ที่ร่วมมือกับตำรวจไทย ไล่ตามล่า หาทางโค่นล้มองค์กรพญายมมาตลอด โดยไป่หลูได้ปลอมตัวเป็นนักร้องสาวสวย ลงพื้นที่สืบหาข่าวพวกมันมาได้สักพักแล้ว ซึ่งฟิเดโรกับเชงก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ไป่หลูจับตาดู เพราะมีการนัดพบกับยอด ที่ไป่หลูกำลังสงสัยว่าเป็นอีกายมทูตของพวกองค์กรพญายม ยอดได้พบกับรัศมี ไกด์ของบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง ยอดจำรัศมีได้ดี ว่าเธอคือเด็กสาวที่เคยโตมากับตนเองสมัยที่ยังอาศัยอยู่ในสลัมกับยาย รัศมีคือรักครั้งแรกของยอดเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าการได้พบรัศมีอาจทำให้ความลับเรื่องที่ยอดได้ตายจากโลกนี้ไปด้วยฝีมือขององค์กรพญายมถูกเปิดเผย ซึ่งอาจนำอันตรายมาสู่ชีวิตรัศมีได้ ยอดจึงจำเป็นต้องพบรัศมีอย่างลับๆ และอ้างว่าจำเป็นต้องโกหกทุกคนว่าตายไปแล้ว เพราะเขาฆ่าพวกพนันโต๊ะบ่อนจนถูกตำรวจตามจับ รัศมีสงสารยอดและเข้าใจว่ายอดจำเป็น เธอยังบอกข่าวดีให้ยอดรู้อีกว่า ยายของยอดยังไม่ตาย และอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง ยอดอดดีใจไม่ได้ แอบไปพบกับยายที่สุขภาพยังดี แต่ความจำเริ่มเลอะเลือน จำยอดไม่ได้ แต่เพียงแค่นั้น ยอดก็ดีใจที่ได้รู้ว่ายายยังมีชีวิตอยู่ ไป่หลูสะกดตามรอยยอด จนเกือบจะได้ตัวยอดมาขยายผล เล่นงานพวกองค์กรพญายม แต่ยอดก็หนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิด ต่อมาไป่หลูได้รับการติดต่อจากไอ้แสบ ซึ่งเป็นสายสืบที่ไป่หลูเรียกใช้งานมาตลอด ไอ้แสบพาไป่หลูให้ไปพบกับชาติที่ยังจำตัวเองไม่ได้ แต่รอยสักอีกาที่หลังคอชาติทำให้ไป่หลูรู้ทันทีว่าชาติ คือมือสังหารอีกายมทูตนั่นเอง ไป่หลูรีบแจ้งเรื่องของชาติให้พลตำรวจเอกเชิดศักดิ์ทราบและเตรียมจะพาตัวชาติไปสอบสวน แต่สัญชาตญาณที่ยังเชี่ยวชาญการต่อสู้และระแวงภัย ทำให้ชาติสู้กับไป่หลูและตำรวจจนหนีเอาตัวรอดไปได้ แต่ชาติก็มาเห็นไอ้แสบถูกพวกองค์กรพญายมจับตัวไปเค้นเพราะสงสัยว่าจะเป็นสายให้กับตำรวจ ชาติพยายามจะช่วยไอ้แสบแต่ก็ช้าไปเพราะไอ้แสบถูกฉีดยาโคคิโนจนเกินขนาดทำให้คลุ้มคลั่งเห็นชาติเป็นศัตรู ชาติจำเป็นต้องสู้กับไอ้แสบและทนเห็นไอ้แสบยิงตัวตายต่อหน้าต่อตา ความตายของไอ้แสบทำให้ชาติสะเทือนใจและความจำของชาติก็ค่อยๆกลับมา จนจำได้ว่าตัวเองคือมือสังหารขององค์กรพญายม ชาติไม่อยากเห็นเด็กหนุ่มสาวอย่างไอ้แสบต้องหมดอนาคตเพราะยาเสพติดชั่วร้าย จึงตัดสินใจไปหาไป่หลูกับพลตำรวจเอกเชิดศักดิ์ เพื่อยื่นข้อเสนอ ขอเป็นสายลับกลับเข้าไปเป็นหนอนบ่อนไส้หาทางทำลายองค์กรพญายม เชิดศักดิ์เห็นด้วยกับแผนการของชาติจึงสนับสนุนเต็มที่ โดยให้ไป่หลูร่วมมือกับชาติในภารกิจเสี่ยงตายครั้งนี้ด้วยกัน ข่าวการเดินทางมาของฟิเดโรที่วางแผนจะท้าทายองค์กรพญายม รู้ไปถึงหูของมาดามหลุย จึงทำให้ต้องเดินทางมาเมืองไทยพร้อมกับเฉินหลงและแองจี้ พร้อมคำสั่งให้ไตรจัดการเก็บฟิเดโรให้ได้ ซึ่งไตรก็ยังไม่รู้ว่ายอดคือคนทรยศหักหลัง เพราะในระหว่างนั้น ชาติได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในองค์กรหลังจากที่หายไป ยอดนึกว่าชาติจะตายไปแล้วแต่ชาติไม่พูดเรื่องที่ยอดเป็นคนพยายามฆ่าตนเองเพราะไป่หลูขอไว้ไม่อยากให้แผนการเป็นสายลับต้องเสียแผนเพราะความบาดหมางของยอดกับชาติ แต่ยอดก็ยังอดสงสัยพฤติกรรมของชาติไม่ได้ ยอดขอให้เป็กกี้คู่ขาของชาติช่วยดูพฤติกรรมของชาติแล้วให้รายงาน ชาติรู้ตัวว่ากำลังถูกยอดจับตาดูก็ไม่แสดงพฤติกรรมอะไรออกมาให้เป็กกี้จับผิดได้ ทางด้านฟิเดโร รู้ตัวว่ากำลังเป็นเป้าของมาดามหลุยจึงเร่งให้ยอดรีบขโมยสูตรลับยาโคคิโนออกมาให้ตน ยอดแอบลอบเข้าไปในห้องทำงานบนตึกที่ทำการของไตร แต่เมื่อเจาะรหัสผ่านตู้เซฟเข้าไปได้ ยอดกลับไม่พบสูตรยาแต่ไปพบหลักฐานที่ไตรเพิ่งจะได้มาว่ายอดคือคนทรยศ และมีคำสั่งให้อีกายมทูตทุกคนฆ่ายอดทันทีที่เจอ ส่วนสูตรลับยาเสพติดโคคิโนถูกซ่อนในจี้เพชรสี่สิบกะรัตที่มาดามหลุยใส่อยู่ ทางเดียวที่จะได้สูตรลับคือฆ่ามาดามหลุยและชิงจี้เพชรมาเท่านั้น ยอดหนีการตามล่าของพวกมือสังหารอีกายมทูตไปได้อย่างหวุดหวิด ไตรจึงสั่งให้ชาติที่เห็นว่าฝีมือสูสีกับยอดออกไล่ล่ายอดกลับมาให้ได้ ชาติต้องทำเป็นทำตามคำสั่งของไตรเพื่อปกปิดว่าตัวเองกำลังเป็นสายสืบให้ไป่หลู ชาติตามไปพบยอดอยู่กับรัศมีและเกิดการต่อสู้กัน ยอดเสียท่าให้ชาติทั้งๆที่สู้ได้เพราะเป็นห่วงรัศมีกับยายว่าจะได้รับอันตราย ยอดเลยตัดสินใจยอมแพ้ขอให้ชาติปล่อยรัศมีกับยายไปแล้วจะยอมกลับไปรับการลงโทษ ชาติเพิ่งจะได้เห็นว่ายอดไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ยอดก็แค่คนที่ต้องการเอาตัวรอดเหมือนกับตนเอง และเวลานี้ยอดก็กำลังจะกลับใจเหมือนกับตน ชาติจึงตัดสินใจปล่อยให้ยอดหนีไปกับรัศมีแล้วกลับไปรายงานไตรว่าจัดการกับยอดเรียบร้อยแล้ว ส่วนยอดที่พยายามพารัศมีหนีไปหาที่ปลอดภัยและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถูกฟิเดลโรกับเชงตามล่าจนเจอ เชงได้ตัวรัศมีไปเป็นตัวประกันเพื่อบังคับให้ยอดทำตามข้อตกลงที่ทำไว้ให้สำเร็จ ถ้ายอดไม่ได้จี้เพชรที่มีสูตรลับของโคคิโนมา รัศมีก็ต้องตาย มาดามหลุยพอใจในผลงานของชาติ จึงสั่งให้ชาติไปพบกับตนที่โรงงานผลิตโคคิโน ในป่าลึกแถบชายแดนสามเหลี่ยมทองคำ มาดามหลุยรู้สึกถูกชะตาชาติ จนเกือบเสียท่าทำให้ชาติได้จี้เพชรจากคอ แต่ยอดก็โผล่เข้ามาขัดจังหวะ เพราะต้องการชิงจี้เพชรเช่นกัน ยอดต้องลงมือสู้กับชาติอีกครั้ง แล้วครั้งนี้ยอดก็สามารถได้จี้เพชรไป ส่วนชาติได้ช่วยมาดามหลุยเอาไว้ แต่ปรากฏว่าจี้เพชรที่ยอดได้ไป กลับกลายเป็นของปลอม เพราะมาดามไม่ไว้ใจใคร จึงทำของเลียนแบบไว้ ฟิเดลโรไม่พอใจที่ยอดทำงานพลาด เชงกำลังจะฆ่ารัศมีเพื่อบังคับให้ยอดกลับไปเอาสูตรลับมาให้ได้ แต่ไป่หลูกับตำรวจก็ยกกำลังมาช่วยเอาไว้ ส่วนฟิเดลโรกับเชงหนีไปได้ ที่ไป่หลูตามมาช่วย เพราะเครื่องส่งสัญญาณที่ชาติติดไว้กับยอดนั่นเอง ยอดจึงได้รู้ว่าชาติกลับใจหันไปร่วมมือกับตำรวจ และต้องการให้ไป่หลูโน้มน้าวของให้ยอด หันมาร่วมมือกับตำรวจ ช่วยกันจัดการกับพวกองค์กรพญายม เหมือนที่ชาติกำลังทำด้วยเช่นกัน รัศมีเห็นด้วยกับที่ไป่หลูแนะนำ เพราะถ้าไม่ทำลายพวกมัน ยอดก็คงหนีไม่พ้นเงื้อมือของมัน ที่แผ่อำนาจไปทั่วอยู่ดี ไตรบอกว่าชาติจะมีสินค้าจำนวนมากที่สุดลำเลียงมาพักชั่วคราวที่ท่าเรือของไตร ชาติจึงส่งข่าวให้พลตำรวจเอกเชิดศักดิ์นำกำลังบุกทำลาย แต่กลับไม่พบสินค้ามากมายเหมือนที่ไตรบอก เหตุการณ์นี้ทำให้มาดามหลุยรู้ว่าชาติเป็นสายให้กับตำรวจ จึงวางแผนซ้อน ให้เฉินหลงกับแองจี้เล่นงานชาติแล้วลากมาซ้อมอย่างทารุณและกำลังจะฆ่า แต่มีคนมาช่วยชาติเอาไว้ นั่นก็คือยอด ที่ยอมร่วมมือกับตำรวจ ยอดพาชาติหนีจากเฉินหลงและแองจี้มาได้อย่างหวุดหวิด เพราะฝีมือของเฉินหลงและแองจี้ที่สูสีพอๆกับทั้งสองคน ไตรกับเฉินหลงได้เดินทางไปที่โรงงานผลิตยาเสพติด เพื่อเตรียมการส่งโคคิโนครั้งใหญ่ ชาติกับยอดก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วเปิดฉากเล่นงานไตรกับเฉินหลงอย่างดุเดือด ในที่สุดก็สามารถฆ่าไตรกับเฉินหลงได้สำเร็จ แต่ทว่า ยาเสพติดโคคิโนทั้งหมด กลับถูกฟิเดโรกับเชง ที่โผล่เข้ามาพร้อมกองทหารรับจ้างบุกแย่งชิงเอาโคคิโนทั้งหมดไป ยอดกับชาติต้องออกไล่ตามเพื่อหยุดไม่ให้ฟิเดโรได้โคคิโนไป ยอดกับชาติตามสืบจนรู้ว่าฟิเดโรเอาโคคิโนไปซุกซ่อนไว้กลางเมือง ฟิเดโรหลอกให้ยอดขับรถเก๋งที่ติดตั้งระเบิดเวลาออกไปนอกเมืองเพื่อฆ่าปิดปาก แต่ยอดดวงดี รถระเบิดขณะที่ยอดอยู่นอกรถ ยอดจึงกลับไปแก้แค้นเชงกับฟิเดโร ผลักเชงตกตึกตาย ส่วนฟิเดโรหลบหนีไปได้พร้อมกับโคคิโนทั้งหมด เพื่อนำไปเป็นข้อต่อรองกับมาดามหลุย มาดามหลุยได้เปิดประมูลภาพเขียนสีน้ำมันของตัวเองที่โรงแรมแห่งหนึ่งกลางกรุง ที่น่าประหลาดคือผู้หญิงกว่า ยี่สิบ คนในงานใส่จี้เพชรเหมือนกันหมด ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นการตกลงซื้อขายจ่ายเงินค่ายาเสพติดโคคิโน ที่ฟิเดโรต้องการต่อรองกับมาดามหลุย โดยอาศัยการประมูลบังหน้า รัศมีและไป่หลูก็ไปงานนี้ด้วย มาดามหลุยเคยไปดูการแสดงของไป่หลูมาก่อน จึงเชิญทั้งสองคนไปรับประทานอาหารเย็นกับเธอบนเรือสำราญ ไป่หลูกับรัศมีรู้ว่าเสี่ยง แต่เพราะเป็นผู้หญิงจึงน่าจะเข้าถึงตัวมาดามหลุยได้ง่ายกว่า จึงตกลงรับคำเชิญ แต่แล้วฟิเดโรกับสมุนก็พากันเข้ามาเพื่อยึดเรือของมาดามหลุย เพราะถูกหักหลังส่งมือสังหารอีกายมทูตคนอื่นไปลอบเล่นงาน แต่ด้วยฝีมือที่อ่อนแอด้อยกว่ามาก ฟิเดโรจึงกลายเป็นผีเฝ้าอ่าว ไป่หลูต้องสู้กับแองจี้จนสามารถจัดการแองจี้ได้ แต่พวกมือสังหารคนอื่นก็พยายามจะไล่ล่าฆ่า ไป่หลูกับรัศมีกระโดดหนีลงน้ำในจังหวะที่เรือตำรวจก็มาล้อมเรือมาดามหลุย ชาติกับยอดมาช่วยคนรักเอาไว้ได้ และบุกขึ้นไปบนเรือต่อสู้กับพวกมือสังหารอีกายมทูตทั้งหมดอย่างดุเดือด มาดามหลุยเห็นว่ากำลังจวนตัวจึงขึ้นเรือเร็วหนี ชาติกับยอดขับเรือเร็วไล่ตาม ยอดกระโดดขึ้นไปบนเรือของมาดามหลุยและพยายามแย่งชิงจี้เพชรสูตรยาโคคิโนจนในที่สุดก็สามารถจัดการกับมาดามหลุยได้ พร้อมกับได้สูตรลับยาเสพติดโคคิโนมาด้วย แต่เรือที่มาดามหลุยขับออกมา มีระเบิดเวลาตั้งเอาไว้ ชาติกับยอดกว่าจะเห็นว่ามีระเบิดก็ไม่ทันกระโดดหนีระเบิดสนั่นหวั่นไหว ไป่หลูกับรัศมีคิดว่ายอดกับชาติตายไปกับระเบิด แต่อยู่ๆทั้งคู่ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นน้ำพร้อมกับจี้เพชรของมาดามหลุยรอดตายจากระเบิดมาได้อย่างหวุดหวิด องค์กรพญายมของมาดามหลุยถูกกวาดล้างอย่างสิ้นซาก ไป่หลูต้องเดินทางกลับฮ่องกง เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น ส่วนยอดกับชาติซึ่งเคยก่อคดีเอาไว้ในฐานะมือสังหารอีกายมทูต ยืดอกอย่างลูกผู้ชายยอมติดคุกรับโทษที่ได้รับการผ่อนผันเพราะความดีชอบให้เหลือติดคุกแค่ไม่กี่ปี รัศมีรับปากว่าจะรอให้ยอดพ้นโทษแล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไป่หลูเองก็บอกกับชาติว่าเธอจะรอชาติอยู่ที่ฮ่องกง เพื่อให้ชาติไปเริ่มชีวิตใหม่กับเธอที่นั่น แต่ระหว่างที่ชาติกับยอดเข้าไปในคุก มือสังหารฝีมือดีที่มีรอยสักอีกายมทูตซึ่งชาติกับยอดไม่เคยรู้จักก็ปรากฏตัวขึ้นตามใบสั่งให้เก็บชาติกับยอดแต่ก็ถูกทั้งคู่เล่นงาน แล้วบังคับให้มันบอกมาว่าใครเป็นคนสั่ง มือสังหารหัวเราะอย่างสมเพชว่าชาติกับยอดไม่มีทางใช้ชีวิตอย่างสงบ เพราะมาดามหลุยเป็นแค่หนึ่งในสามผู้นำขององค์กรพญายมเท่านั้น เวลานี้รัศมีกับไปรู้ต่างหากที่กำลังเป็นเป้าสังหารเพื่อสั่งสอนคนที่คิดทรยศอีกายมทูตอย่างไอชาติกับไอยอด มือสังหารกระอักยาพิษตาย เสียงหวอเตือนดังลั่นไปทั่วเรือนจำ ผู้คุมวิ่งกันวุ่นวายเพราะนักโทษชายสองคนได้แหกคุกออกไปแล้ว ชื่อของมันคือไอชาติและไอยอด ติดตามชมเรื่องราวความสนุกเข้มข้นของละครเพชรตัดเพชร ได้ทางช่องเจ็ดสี